สวัสดีค่ะ ขายที่ดินทำเลทองในเขตอำเภอเมือง ใกล้เซ็นทรัล 2 กิโลเมตร ใกล้สนามบิน 3 กิโลเมตร และใกล้ถนนเชียงใหม่หางดงแค่ 700 เมตรเท่านั้นค่ะ ที่ดินขนาด 53.8 ตารางวา มีสิ่งปลูกสร้าง 2 หลัง เป็นบ้าน 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 หลัง และเป็นห้องเช่าเก่า 3 ห้อง พร้อมห้องน้ำในตัวทุกห้องค่ะ สามารถปรับปรุงทำเป็นบ้านพักอาศัย หรือทำเป็นห้องเช่า หรือปรับปรุงเพื่อขายก็ได้ค่ะ หรือจะรื้อออกเพื่อสร้างบ้านใหม่ก็ได้ เพราะราคาที่ขายอยู่นี้เทียบเท่ากับราคาที่ดินเปล่าที่ขายในย่านนี้เลยค่ะ ที่ดินเปล่าในย่านนี้ที่ยังไม่ได้ถม และยังไม่ได้ล้อมรั้ว เริ่มต้นตารางวาละ 35,000 ถึง 40,000 บาทขึ้นไปค่ะ และราคาถูกกว่าคอนโด ถูกกว่าทาวน์เฮาส์ด้วยค่ะ สิ่งปลูกสร้างมี 2 หลัง สร้างเป็นรูปตัว L ที่ดินสี่เหลี่ยมหน้ากว้าง 12 เมตร ลึก 18 เมตร อาคารแรกเป็นบ้านขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ โครงสร้างยังดีค่ะ หลังคาไม่มีรั่วซึม ถ้าจะปรับปรุงให้ดูใหม่ก็เหลือแค่งานทำสี งานเปลี่ยนสุขภัณฑ์ และงานตกแต่งเก็บรายละเอียดต่างๆ ใช้งบประมาณไม่สูงค่ะ ห้องนี้เป็นห้องนอนห้องแรก เป็นห้องนอนขนาดมาตรฐาน มีหน้าต่างในห้อง หลังคาไม่รั่ว ส่วนห้องนอนห้องที่ 2 จะมีขนาดกว้างกว่าอยู่ติดกันในด้านนี้ค่ะ แต่วันนี้เราไม่สามารถเปิดภายในให้ดูได้นะคะสำหรับพื้นที่ใช้สอยของอาคารหลังนี้อยู่ที่ประมาณ 70 ตารางเมตร และยังเหลือพื้นที่ให้เราต่อเติมเป็น 3 ห้องนอนได้ด้วยนะคะ ส่วนห้องน้ำมี 1 ห้องค่ะ ซึ่งเป็นห้องน้ำเก่าต้องปรับปรุงและเปลี่ยนสุขภัณฑ์ค่ะสำหรับด้านหลังบ้านก็จะมีพื้นที่โล่งๆติดกับสวนของเพื่อนบ้าน จะต่อเติมตรงนี้เป็นห้องครัวด้านหลังบ้านก็ได้ค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็ไม่มีห้องครัว แต่เจ้าของบ้านก็มาทำกับข้าวในโซนนี้ค่ะ อย่างที่ได้ให้ข้อมูลไปนะคะว่าเป็นการขายที่ดินแถมสิ่งปลูกสร้าง เพราะว่าราคาที่ขายอยู่นี้เป็นราคาถัวเฉลี่ยตารางวาละ 30,000 กว่าบาท ซึ่งเป็นราคาที่เท่ากับราคาที่ดินเปล่าที่ขายกันในพื้นที่นี้ จึงเหมือนกับได้สิ่งปลูกสร้างแถมไปฟรีๆค่ะ จะปรับปรุงใหม่เพื่ออยู่อาศัยปล่อยเช่าหรือขายก็ได้ หรือรื้อเพื่อสร้างบ้านใหม่ก็ได้ค่ะ เพราะทำเลนี้หาที่ดินแปลงเล็กแบบนี้ไม่ค่อยมีแล้ว และยังประหยัดค่าถมดิน เพราะว่าที่นี่สูงกว่าถนนมาก ล้อมรั้วปูนรอบด้านแล้ว ประหยัดค่ารั้วอีกเป็นแสนเลยค่ะ และพื้นที่หน้าบ้านตอนนี้สามารถจอดรถได้ 3-4 คันเลยค่ะ อาคารหลังที่ 2 จะเป็นห้องเช่า ซึ่งเมื่อก่อนเจ้าของให้เช่าเดือนละประมาณ 1,500 บาท มีทั้งหมด 3 ห้อง แต่ละห้องก็จะมีห้องน้ำในตัว แต่ได้ปิดกิจการเช่าตั้งแต่ช่วงโควิดค่ะ ปัจจุบันมีสภาพทรุดโทรมอาจจะต้องมาปรับปรุงทำสีเปลี่ยนสุขภัณฑ์ หรือไม่ทำเป็นห้องเช่าก็สามารถที่จะปรับปรุงให้เป็นบ้านเชื่อมต่อกับบ้านหลังแรกได้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วอาคารทั้งสองหลังยังมีโครงสร้างที่แข็งแรง หลังคาไม่มีรั่วซึมเลยนะคะ ดังนั้นงบในการรีโนเวทปรับปรุง จึงไม่สูงเท่ากับบ้านที่เป็นบ้านบังคับคดีที่โทรมๆและถูกทิ้งร้าง ใช้งบปรับปรุงอีกสักหน่อย ก็ถือว่าราคาคุ้มกว่าซื้อคอนโด และคุ้มกว่าซื้อทาวน์เฮาส์แน่นอนค่ะ บ้านตั้งอยู่ที่ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เส้นทางตรงจากสี่แยกแอร์พอร์ตพลาซ่าวิ่งเส้นทางถนนเชียงใหม่หางดง ขับผ่านหน้าโรงพยาบาลใกล้หมอ โลตัส ระยะทางจากเซ็นทรัลแอร์พอร์ตประมาณ 1.5 กิโลเมตร ซึ่งถนนสายนี้มีรถประจำทางเข้าเมืองผ่านด้วยค่ะ จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าซอย ศูนย์เวชศาสตร์ผู้สูงอายุ จากจุดนี้ไปอีกประมาณ 700 เมตรก็จะถึงบ้านค่ะ ซึ่งตลอดระยะทางก็จะเป็นบ้านคน เป็นอพาร์ตเมนต์ หอพักต่างๆ มากมายไม่เปลี่ยวเลยค่ะ ที่ตั้งของบ้านอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรขนาดเล็ก เป็นหมู่บ้านเก่าไม่เสียค่าส่วนกลางแล้ว บ้านหลังนี้น้ำไม่ท่วม และที่สำคัญอยู่ใกล้สนามบินเพียงแค่ 3 กิโลเมตร แต่ไม่ได้ยินเสียงเครื่องบินรบกวนเลย เพราะไม่ได้อยู่ใกล้รันเวย์ค่ะ ขายทำเลทองในเขตอำเภอเมืองจริงๆ ลดราคาถูกมากๆแล้วจึงไม่ลดแล้ว และผู้ซื้อออกค่าภาษีค่าโอนเองทั้งหมดนะคะ